อ่ะ พี่น้องครับ คิดถึงพี่แรมโบ้ครับ วันนี้มาดูแรมโบ้ทำงานหน่อย สาวจ้างงานตำบลนี่ไหม จำๆเลยพี่น้อง ตำบลนาคำไฮครับ จ้างงานบ่เนี่ย แม่นบ่ครับ
จ้า
จ้างงานจะคนสองคนบ่
สองคน
ฮะ
สองคน
อืม
แม่ปลูกงามมาละไทยรถผู้ให้ไทยหรอก
เออ
ถ่ายเอาผู้สวยๆ
<laughs> แผนกปักป้าย
ถ้าผู้อื่นอยู่ปักใส่อยู่อย่างนี้
สองคนนี่เห็นบ่ครับจ้างงาน
ข้าวข้าวแกง ข้าว
พูดจกแล้วหรือมันยังปักไฟเนาะ
ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้แม่น้ำ
ใช่ไหม
วิธีการ
ว่ามันผู้ใดเลย <laughs> เอาตัวนี้
ฮะ
ว่า
แม่นครับผม
โอ้ ติดหน้ากากมาจำบ่ได้
ซุมื้อนี้สังคมเบิ่งกันบ่ออกดอก
ครับ
<laughs> จักผู้ใดเป็นผู้ใด นี่ครับโครงการ ทฤษฎีใหม่ครับ บ่อนี้ก็ 2,800 คิวครับ
ผู้เก่าอยู่ป้ายนี่น่ะ
เราคือขับบ่คือเก่าอ่ะ
เดี๋ยวคนแต่งงามงามเอารถรถ
หืม
อันแปลงนี้แล้วก็จวดปันไดนะ
บัดแปลงอันก้อนนี่เราคือจวดแท้
ผู้แปลงแล้วจวด
บ่ได้ตัวบ่อนี่ต้องงาม
โอ้
โอ้บ่ลาหมูเนาะ
งามบ่ให้ออก
ไปนำจนว่าแล้วเนาะ
<laughs>
เมียอยู่จมเนาะไปยังเขาว่าโอ้เขาว่าถ้ามึงสาแล้วว่าสนุกวะ
ตำบลนาคำไฮอันบ่เนี่ย
จ้า
แม่นครับ
มีสองสาวนี่บ่
บ่หลายอยู่จ้า
คือมาหน่อยคนแท้
เอาเข้าเจ้าไปเบิ่งบ่ห้างคุณก็มีดอกจกอยู่ห้างคุณก็มีหลายบ่
มันหลายบ่ มือมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็บ่มาเนาะ
โอ้ย
ยามมาขอรอแค่ได้จั่งซี้ก็มา
ใครอยู่ได้มาพ้อคนผู้งามครับมื้อนี้ พี่น้องได้
เขาขอสู่งามมากคุยให้บ่มาดอก
เห็นคนงามมื้อนี้ได้เห็นสาวงาม
ช้า
ตำบลนาคำให้
บ้านหยังบ้านนาคำไฮอะ
อันนี้บ้านกุฉิม
อันนี้เป็นสาวของบ้านกุดสิมแม่นบ่เนี่ย
จ้า
บ่แม่นโนนสมบูรณ์แม่นบ่
บ่จ้าอันนี้
น่าจะบุญอยู่ของ
อืม
กบ
นี่แบกเด้อขอนั่น
แบ่งกันออกทีมละสองคนนี่บ่
ห้ามแบกเล่นนี่
บ่จ้าหลาย
เดี๋ยวนี้จกอยู่จักโตเดี๋ยวนี้
ตอนนี้น่าจะ4-5 บ่
สี่ห้าโตห้าโตเลย ประมาณ 5,000นี่ล่ะ
อืม ปาดโธ่25คนบ่ตำบลนี่
เหลือ
จ้างงาน
22นะ เหลือ22คน
อืม
แต่ก่อนมี23
อืม
อันนี้มาจากจังหวัดบ่ครับนี่
ฮะ
มาจากจังหวัดบ่
ผมบ่ครับครับมาจากจังหวัดครับ <laughs> จังหวัดหนองบัวลำภูนี่ล่ะป๋า <laughs> เข้ามาชมใกล้ๆหน่อยครับพี่แรมโบ้ 2,800ครับลูกนี้ พี่โบครับพี่แรมโบ้ครับ โอ้ยฝีมือครับ ตักขึ้นมาพร้อมแล้วก็ ปัดดินไปน้ำครับ งึ่ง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  ปุ้งกีที่ใหญ่และลึก ซดเอาซดเอา โอ้โห เสียงเทอร์โบที่ ฟิวฟิว ห้องแวว แวว วันนี้ น่าจะเสร็จครับวันนี้ เพราะว่าไม่หนาครับบางๆไป ตัดออกบางๆไปครับ ชืบ ไม่รู้ว่าลงวันไหนครับบ่อนี้แต่เมื่อวานแต่น่าจะลงเมื่อวานนี้ครับ เห็ดคาเข็ดเนี่ย รถคันนี้นี่ สุดยอดจริงครับ ทั้งรถทั้งคนครับ นี่ เวลาวางดินนะครับ วางเป๊ะเลย ทั้งแรงทั้งเร็ว แปลงนี้น่าจะดูจากท่าทางแล้วครับ คงจะต่างระดับเยอะครับ นี่ ต่างระดับเยอะอยู่ครับ ต้องลองเบิร์มครับ นี่เราเห็นจังซี่ครับพี่น้อง ตักขึ้นมาแกก็สวิงไปนี่แกก็เอาหลังมุงกีนะครับ หลังมุงกีครับนี่ สวบไปแล้ว <laughs> ดีเลยว่ะ ซึ่งมันทำให้งานนี่เร็วขึ้นครับ ก็คือสวิงไปไม่ได้สวิงไปตัวเปล่าครับเนี่ย ไล่ดินไปด้วยครับ เยี่ยมเยี่ยม ยอมรับเลยครับคนขับ แจ๋วจริงๆครับ คนขับรถแมคโครมันต้อง ไหวพริบครับ นี่ เวลาเทดินครับ ก็ต้องเท ลินออกนะครับ เพื่อที่จะให้ ไม่วางบึ๊บนะครับ ให้มันนั่นนะครับ สวิง ลินเอาขอบนะครับ ให้ได้ขอบเสมอกันนะครับ และดินอันนี้มันสวยด้วยครับผม อีกอย่างหนึ่ง มันดินมัน ละเอียดครับ ไม่เป็นก้อนใหญ่ครับ ถ้าดินก้อนใหญ่ก็ มันก็จะเทไม่ค่อยออกครับ เทออกแต่ว่ามันก็เป็นก้อนใหญ่ครับ ดินแบบนี้สมควรอย่างยิ่งที่จะปัดขึ้นนะครับ นี่ ปัดขึ้นนะครับ ถ้าดินแข็ง ให้ ปัดลงครับ ให้ หลังเมื่อกี้นะครับ โอ้เอือดแล้ว สงสัยผมต้องคงได้ไปขยับรถนะครับ พี่แรมโบ้ก็เสร็จงานพอดีครับ ขึ้นมาแล้ว สวัสดีครับผม
โอ้สไลด์สไลด์โค้งดีขนาดต้องท้าสไลด์
อิหยัง
ตางกับสไลด์เป็นน้ำโค้งงามขนาดนั้น
ใส่สา
อันนี้ดิมันสไลด์ไปดิมัน
โอ
ไหลลงมันก็เลยได้โค้งก็เลยโค้งน้ำสไลด์ไปแล้ว
้
วันรถกูได้ลืมคือพ่อเห็นแต่ไทยยูทูบยังเดี๋ยวลืมมึงสังเกตบนทะเบียน
<laughs>
เดี๋ยวเนี่ยคือเนี่ยโค้งโค้งงามขนาดนะตาก็ได้โค้งน้ำดินสไลด์
ฮะ แต่ อ๋อ ได้เวลาอัพจระบี
ครับเลิกเห็นปั๊บอัดปั๊บเลย
อ๋อ
ไปเอามาหรอเปล่าครับแมคโคร
มืออื่นครับ
มืออน
ครับมืออื่น ยังมาสิได้มาใหญ่รถเห็นเล่าแต่เศร้าๆนั่นนี่เนี่ย เขาจะไมโครมาส่งมืออื่นเนี่ย
ยี่ห้อใดเฮีย
ซ่านี่ที่เบิ่งไม่มั้ง
ครับซ่านี่อ่ะ200ตัวใหม่
205บ่
200ซื่อๆไหม
มันมี205กับ215เนี่ย
รุ่นใหม่ล่าสุดเลย200ซื่อๆน่ะ
โอ้ เอาเนี่ยหรออีกว่ะ
ครับผม ไปเบิ่งตัวอื่นไปขับล่องมึงดู
เลี้ยวดีล่ะซะนี่
ฮะ
ปานแจ้งแขวเนี่ยซาขับของมัน ได้แล้วเนี่ย ตอนนี้25น่ะ
215
บ่แล้วครับ25เนี่ย205นะ
205อันละกัตัว205ละแต่ว่ามาเขามาเปลี่ยนเครื่องใหม่ เปลี่ยนเครื่องใหม่ของเก่งใหม่ เฟรมระบบช่วงล่างยังคือกันเบิดนั่นล่ะ
มันแพงอยู่แล้วปั๊มเทสามดีน่ะ
ครับ เอ้าคือปูดออกอันนั้นมันเสียตอน นอนมื้อละจักชั่วโมงเกาะ บ่า
โอ้ไอ้ ค่างานเร่งๆก็ฮอดตีสองตีสามก็ตื่น
มื้อนี้
เมื่อคืนนี่สี่ทุ่มลงงานเกือบจะเที่ยงแล้วเมื่อวานเนี่ย
มื้อคืนนี้ มื้อคืนนี่ฮอด4 ทุ่มแม่นบ่
สี่ทุ่ม
อืม
มื้อก่อนหัน มื้อมาเอ็ดมื้อวานนี่ลงที่เที่ยงแล้ว
เออ
เที่ยงแล้วก็เลิกสี่ทุ่ม
ครับ
แล้วมื้อนี้ก็มาอีกเนี่ยฮอด
มื้อผมมาส่งหั้นอยู่อั่น3,500คิวนั่น ก็จากหั้นแล้วมาก็ได้จักบ่อแล้วมาฮอดบ่อนี่
ได้บ่อหนึ่ง
ได้บ่อหนึ่งก่อนสิมาฮอดบ่อนี้แม่นบ่
นี่บ่อ
อืม
แปดบ่อแล้วแต่ผม
ยอมรับเลาเลย
ได้แปดบ่อแล้วแต่ผม
การทำงานนี่ จั่งใดคือหัวเร็วแท้วะ
มันอ่านไปจังซี่ล่ะ
คิดจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดแล้วอ่านโลด
คือจังซี่เขาก็ต้องเบิ่งได้ว่าขี้ตุ่มมันเป็นที่เขาเฮ็ดไงเฮ็ดงานได้
เออ เออ
เราคนเอารถลงเฮ็ดแล้วหมดล่ะบึ้มเบ้งบึ้มเบ้งก็บ่ได้เวลาเขายิงยางเบิ่มก็ยางบ่ได้คือขุดสานี่เขาต้องเฮ็ดเบิ่มให้มันแน่น
อา อืม
ให้มันเรียบ เวลาเขาดึงคืนมันสิง่ายบ่ล่ะ
อา
ลางคนนี่ลงไปตักเลยตักเลยวันนี้นี่พังพังถ้าเป็นลักษณะนี้มันก็แล้วแต่สถานการณ์พื้นที่
ครับ
ถ้าเจอหินหยากก็อีกอย่างหนึงถ้าเจอค่อยๆก็เอ็ดอีกอย่างหนึงมันต้องไปนำสถานการณ์ให้มันได้เอ็ดงานนะอาศัยว่าเอาเร็วว่าเพราะมันถึงแล้วเขาก็ต้องได้เอาเร็ว
อืม เอาเร็ว อา
เอ็ดเร็วว่า
ความเร็ว ทุกวิถีทางให้มันเร็วเนาะ
เฮ็ดจั่งใดคือให้มัน แล้วเร็วนะ
<laughs>
ในเมื่อมันถึงแล้วมันแล้วเร็วนะไอ้รวด กรรมการถือใจ ให้บ้านถือใจกรรมการพลาดนั่นก็คือจบรวดนะ
อา อา
ว่าเฮ็ดตามใจ เจ้าของบ่อเจ้าของที่เขาโลดมา
แล้วเร็วแล้วก็ผ่านพร้อม คือจบครับ งานนี้
ตำบลหนองไผ่ศูนย์ที่ได้คิว15 บาทดีสิตายว่างั้นผมไม่ได้
อืม
บ้านลาดเข้าไปนะตำบลหนองไผ่ศูนย์
ได้จักบาทเกาะ
15 บาทเท่านั้น
15 บาทโอ้ มันก็สุดยอดแหล้ว
ดีว่า เพิ่นมารับต่อกับกำนันเนาะ <laughs> ได้กินคิวไปก็เหลือ 12 บาท
อืม เออ